ยาเทวะสันติวิหารวาสินี ธูเป คะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตา ธัมมะทาเนนะ ภวันเตปูชิตา โสตถิงกโร เตทะวิหารมัทะเล เถระจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุป สกาคามิจะเทสานิคมาจะอิสรา สัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชยพุทธาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสเทชตาอนาทโว ปปาติกา นิตยานัง นิยนัง นิกังธัมมวรัง ปจิต จะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมมัง ธัมมัทธราจะปุคละคา สังโฆโหตุสังฆมสังฆ สมัคคะ สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตยาจะอัมเหรักขตุ สัมโพ สัมธัมโมสัมเพปิ ธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปานุ เยยามะธัมเมอริยปวัตติเยปวัตติเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเน ธัมมาทารังปวัชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวยสัตตนัง สมิทธัง เนติมัทธนิงปาตาปิตาจะอัช อัตตชรังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมมะ เอวะเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตัง ปุญญสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัต สิสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรโตภิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภะ ลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส โหติ โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถิโหตุนิรันตัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถิโหตุนิรันตัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถิ โหตุ นิรันตัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งความแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย จงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ